นทุกปม่อนครุยอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากวันนี้จะพาทุกคนมาสัมผัสอีกหนึ่งสถานที่ที่กล้าพูดเลยได้ว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆแห่งหนึ่งของประเทศไทยและความพิเศษของที่นี่ยังไม่ได้จบแค่ตอนเย็นเพราะเช้าวันถัดมาเราจะได้ตื่นมาพบกับทะเลหมอกผืนใหญ่แบบอลังการหมอกลอยต่ำ กคุมไปทั่วทั้งหุบเขาราวกับยืนอยู่เหนือก้อนเมฆที่นี่อาจไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางแต่เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆที่เราอยากพาทุกคนมาสัมผัสไปพร้อมกันพร้อมจะดูวิวไปกับพวกเราหรือ,อยังทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ปากทางเข้าม่อนคุยนะทุกคนนะเราจะเข้าไปทําอาหารกลางวันกินกันที่ม่อนคุยแล้วก็เดี๋ยวจะไปพักกันต่อที่ไหน เดี๋ยวรอติดตามกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวพักผ่อนกันอยู่ม้อนคุยกันก่อน,นทุกคนวันนี้เวลายังเหลือเวลาเหลือเหลือเฟือ <laughs> ทาอาหารกินกลางวันก่อนนั้นเพราะว่าสเบียงเรายังเหลือเยอะมากเลยทุกคนจะเข้าร้านเราก็เกรงใจเดี๋ยวสเบียงเราเหลือทิ้งเสียได้ <laughs> เดีอย่าไปหาที่ทํากับข้าวกินกันตอนกลางวันนะทุกคนนะตามพวกเรามาดีกว่า zona แม่องกิห้องเรียนสาขาบ้านปอเคอร์เดย์นะทุกคนนะตรงเข้าไปอีกประมาณน่าจะ5-6กิโลนะถึงม่อนคุยของเราที่เราจะไปตั้งแคมป์ช่วงกลางวันในวันนี้นะทุกคนนะทางบางช่วงก็จะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอะคอนกรีตสองเส้นแบบเนี้ยถนนประหยัดปูนเนาะเขาเรียกถนนประหยัดปูน รถเก่งก็สรุปว่าไม่แนะนำให้เข้ามานะทุกคนแนะนำรถยกสูงโฟวิดดีกว่าทุกคนเพววืพอ่อความปลอดภัย ทุกคนดอยนี้รู้สึกว่าจะชันนะรู้สึกว่าเดินทางชันหลายจุดเลยนะทุกคนนะบอกว่ารถเก่งไม่แนะนำให้เข้ามาเลยนะ สรุปว่าม่อนคุยกี่กิโลนะี่ย7.5กิโลตั้งแต่ปากทางแล้วก็วิ่งมาสักพักก็เจอป้าย7.5กิโลอีกแล้วประมาณสป้ายได้ทุกคนนะเดี๋ยวรอาตามมาลุ้นกันทุกคนว่าอีกไกลแค่ไหนถึงจะถึงปย<ว><ว>อนคุยท่นใดที่ชอบออฟโรดนะแนะนำเลยถนนเส้นนี้นะเพื่อนเมาทดสอบรถออฟ <_ S 2> โรดได้เลยเดี๋ยวให้ดูทางนะ เรื่องตลอดทาง ถึงมาหลายถึงแล้วไม่ถึงสักทีวิวสวยแปลกตามากเลยทุกคนนะ สวยมากทุกคนเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนยอดม่อนคุยนะทุกคนนะทางขึ้นก็ทุรักทุเลแต่ภาษานะทุกคน มอนคุยขึ้นไปต่ออีกบนยอดตรงนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ปีนทุกก้อนแคร์เค,เคไปเลยไปเลยอย่าไปอย่าไปโอ้ไม่มีคนทนต์หรอ <laughs> โอเคโอ้พี่ใหญ่เราเป,ป็นเป็นใช้เลยอะ่ะ ีคอนเทนต์ ถึงแล้วจ้าทุกคนปูจิ๊บพามาถึงอย่างปลอดภัยม่อนครุยว้าวสวยมากม่อนครุยอำเภอท่าสองอยางจังหวัดตาก สูงจากระดับน้ำทะเล1,098เมตรดูวิวนะทุกคนนะ1,2,3ว้าวสวยมากมันคือวันนากาศดีมากเลยทุกคน คนเราทํากับข้าวกินข้าวเรียบร้อยแล้วออกจากม่อนคุยมาแล้วเรามุ่งหน้าสู่ดอยหลวงนะเออคุยหลวงทุกคนเราจะไปพักแคมป์กันที่คุยหลวงนะนู่นนะเพื่อนๆยอ,อดยอดเขานู่นแหละน,นะแบบนู่นแดงแดงแดงข้างบนนั้นทุกคนนะเ,ออเดี๋ยวรอติดตามชมบรรยากาศนะทุกคนนะอยอถนนก็จะมีอัปเดตท,ทางให้เรื่อยๆ กรีดบ้าง่ยังมีคอนกรีตอยู่นะเนี่ยแล้วก็มีดินแดงบ้างเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะก็ถือว่ายังไม่ไม่เยียบเหนาจนเกินไปข้างบนเราก็มีมีรถมาแคมป์สองคันแล้วนะทุกคนนะมาก่อนหน้าเราเรานั่งเออเระเหยกันอยู่ พร้อมจะดูวิวไปกับพวกเราหรือยังคะทุกคนหนึ่งสองสามแล้วว้าวสวยมากบรรยากาศดีสุดๆเลยนะทุกคนนะสวยมากทุกคนคืนนี้เราจะจับจองที่กันตรงนี้ละบรรยากาศดีมากทุกคน ตรงนี้เหมือนดอยหลวงเชียงดาวเลยน่าจะชื่อดอยทูวาเลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนโซนทางนี้จะเป็นโซนเดินป่าของของนักเดินป่านะทุกคนนะนักเดินเทลเราไม่ใช่สายนี้ก็เลยไม่รู้ว่าชื่อแต่ละดอยทางนี้เป็นมีชื่ออะไรบ้างแต่โซนทางนี้นะคุยหลวงม่อนคุยอะไรทางนี้ดอยทูเลจะอยู่โซนทางนี้หมดเลยทุกคน เราไม่รู้ว่าคือยอดไหนเป็นยอดไหนนะแต่บรรยากาศสวยมากบรรยากาศสวยมากทุกคนวันนี้เราจะได้วิวพระอาทิตย์ตกนะทุกคนเด<ช>ี๋ยวตอนเย็นเราจะพาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ จริงๆนะพอได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วขอยกให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดชมพระอาทิตตกที่สวยงามมากจริงๆเมื่อแสงสีทองบวกกับทุ่งหญ้าสีทองมันยิ่งทำให้บรรยากาศตรงนี้ดูอบอุ่นขึ้นไปอีกทุกอย่างดูช้าลงเหมือนเวลาไม่ต้องรีบเดินต่อปล่อยให้แสงสุดท้ายของวันค่อยๆหายไปตรงหน้าเป็นช่วงเวลาที่ธรรมดาธรรมดาแต่กลับรู้สึกพิเศษอย่างบอกไม่ถูก แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเรามาชมทะเลหมอกแบบอลังการไปด้วยกันนะคะทุกคนอรุณสวัสดยามเช้าค่ะทุกคนต้อนรับยามเช้าด้วยทะเลหมอกม่อนคุยค่ะทุกคนสวยมาก สวยมากทุกคนนะม่ Mont i, อนคุยอําเภอท่าสองอยางจังหวัดตากนะทุกคนนะม่อนคุยถ้าเรามาแคมป์กันตรงที่เลยสาลามานิดนึงนะทุกคนนะสาลาจะอยู่ข้างบนนะทุกคนสาลาศาลาม่อนคุยอยู่ข้างบนนะที่ว่ามีามีป้ายม่อนคุยนั้นทุกคนเราเลยลงมาแคมป์กันอยู่ข้างล่าง นี่นะข้างหลังตรงนี้ก็มีทะเลหมอกทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูมาส่องสัตว์ได้ทุกคนมีฝูงควายอยู่น่ารักเชียวอ่าเดีย๋ยวเราจะพามาดูทะเลหมอกอีกหนึ่งที่ทุกคนติมตัวสามสี่นี่ทะเลหมอกอยู่นี่นะทุกคนนะสวยมากบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ก็ถ้าภูเขาไม่บางเราก็จะเห็นหมอกทุกทิศทางนะทุกคนหมอกเยอะมากทะเลหมอกเยอะมากเมื่อคืนนี้หมอกก็มาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะทุกคนสวยมากชอบต้นไม้ที่นี่จังเลยนะทุกคนนะต้นไม้เขาประดับตกแต่งสวยงามเขาประดับต้นไม้ไว้สวยมาก เขานี่หมายถึงต้นไม้เขาประดับต้นของเขาเองนะทุกคนนะสวยสวยมากๆเขากับทะเลหมอกอย่างจุใจเลยทุกคนนะคุ้มค่าต่อการเดินทางแต่ที่นี่ไม่ม,ไม,มีไม่มีห้องน้ํานะทุกคนนะไม่มีห้องน้ําไม่มีไฟฟ้าแต่ก็สัญญาณทรมูฟมาเป็นพักๆนะทุกคนต้นไม้กับบรรยากาศทะเลหมอกนะทุกคนนะ ไม่มีห้องน้ำนะทุกคนเตรียมห้องน้ำกันมาเองนะทุกคนนะบรรยากาศดีมากเงียบสงบด้วยนะทุกคนไม่มีคนเลยเหมือนเวลามันได้เดินช้าลงเมื่อเราได้ยืนอยู่ตรงนี้ทะเลเหมอกเต็มสุดลูกหูลูกตา แสงเช้าอ่อนๆตัดกับหมอกสีขาวแค่ได้มองวิวแบบนี้ก็รู้สึกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้มันคุ้มค่าจริงๆ คุณที่รับชมจนจบครั้งต่อไปพวกเราจะพาไปที่ไหนโปรดติดตามกันด้วยนะคะถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วออกเดินทางไปด้วยกันอีกครั้งนะคะ